สวัสดีค่ะ พี่น้องคิดต่างอีกแล้ว โลกสวยสู่สิ่งทุกอย่างดราม่าได้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง กินต้มอึ่งก็มาเป็นปัญหาเป็นดราม่าอยู่อันอันดาราเมียดาราเขาไปกินอันต้มอึ่งก็ว่าสิบ่ติดตามเขาแล้วโน่นนี่นั่นขี้บาปโน่นนี่นั่น โอ้โหคนเขาบ่ได้ไปฆ่าคนตาย ฮู้อยู่ว่ามันเป็นหนึ่งชีวิตแต่ถามว่าคุณไปนั่งกินหมูกระทะคุณบ่รู้สึกผิดบ้างหรอ เออ ไปกินไก่ เค เอฟ ซี นี่บ่รู้สึกผิดแน่บ่ผู้เขาฆ่าไก่มาจักตัวน้อถ้าไก่ตัวนี้มันท้องลูกมันสิท้องได้จักอันคิดบ้างไหม เออข้อยสำหรับข้อยข้อยบ่ได้โลกสวยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราพากินมาแต่น้อยเฒ่าใหญ่ เรื่องกินอาหารลักษณะแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติสำหรับข้อยนะบ่ดราม่าบ่อิหยังทั้งสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือของกิน กินแล้วก็อิ่มกินเพื่อความอยู่รอด หรือกินเพื่อกิเลสก็แล้วแต่แต่ละคนสิว่าอิหยังไข่ปูหมู่นั่นเออ เอาไปเฮ็ดน้ำหยอกน้ำยำก็คือบ่ดราม่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นนั่นแหละ คือการหมด เออ สิมาดราม่าอิหยังกับต้มอึ่งไข่กินก็กินไปเป็นหยังพี่น้องหันสมมุติว่าอันใดแซ่บอันใดนัวก็กินไปเฮ็ดกับข้าวกินสู้กันไป สิมาดราม่าด่าหมออิหยังกันมากมาย เรื่องแค่ส่ำนี้ส่ำนี้เองอีหลีเดะนี่เว้าก็เว้าเรื่องแค่ส่ำนี้เองสำหรับข้อยข้อยว่า เออ เขากินกับปกติของเขา เออก็กินมาแต่น้อยเฒ่าใหญ่มันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับข้อยนะ แต่สำหรับคนอื่นที่เขาดราม่ากันข้อยก็บ่ได้รู้ดอกว่า เขาดราม่าอิหยังกัน แต่ภาษากินแต่ต้มอึ่งไข่ซื่อๆจะแม่นมันยาก มันซ่า อันนั้นว่าอันพวกสอนฮวกก็ถูกด่าเออฮวกมีชีวิตนู่นนี่นั่น คืออยากกอกตามองบนมากเลยพี่น้อง มันตาหน่าย มันรู้สึกว่า เอ๊ะทุกคนก็กินกันทั้งนั้นแหละบ่ว่าสิเป็นกบเขียดอิหยังสิกินมันซุแนวล่ะพี่น้อง หลายคนก็เว้าถึงขนาดเหยียด เหยียดภาค เออ คนภาคอีสานจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย ถามแหน่มันก็ซุภาคนั่นล่ะซุภาคนั่นล่ะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกินคือกันหมดนั่นล่ะบ่ว่าสิเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่มันก็เหมือนกันนั่นล่ะ เออ อย่ามาโลกสวยตาหน่าย อ่านคอมเมนต์หลายก็ประสาทสิขึ้นพี่น้อง อดมาหลายมื้ออดมาหลายเว็นเห็นยามใดก็น่ายยามนั้น เห็นยามใดก็น่ายยามนั้น เฮ้ย